สีแดง
น่าเล่น เดี๋ยวผม
ไปนั่งตรงไหนก็ได้เลยอ่าคุณตุ๊ดหมดเลยโอ้ไม่มีใครใส่สีแดงเลย
เดี๋ยวผมนั่งเลยนะ นั่งครูนั่งด้วยลูก
เออเออ
เออ
ครูจะบอกว่าย้ายนะครับครูจะว่าใครนุ่งกางเกงสีนี้ให้ย้ายใครใส่เสื้อสีแดงเอาย้ายห้ามนั่งที่เดิมไปตรงไหนก็ได้
วิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
วิ่งเลยให้อยู่ที่เดิมเร็ว
วิ่งสลับไปตรงข้ามตรงข้ามกันก็ได้
สลับตรงข้าม เออ
ไปหาที่นั่งเป็นแถวเป็นแถวนู่น
นี่นี่มาตรงข้ามเออ ใคร ใส่ผ้าพันคอสีเหลืองย้าย ไปตรงไหนก็ได้แล้วห้ามตั้งที่เดิม
อ้าว
เอาละเอาละ ใครใส่ชุดยุวกาชาติเนตรนารีลุก
เนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
อยู่ว่ากาชาติลูกเสือลูกทำไมเล่า
<laughs> ใครใส่เกงในสีขาวลุก
เอ๊ะ
เอาละเอาละ
เอาละเฮ้ย
ดึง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 
ว้ายพวกแกใส่เกงในสีขาวมาแน่เลยเนี่ย
สีขาว <laughs> ใครใส่กางเกงในสามตัวเมื่อวานลุก อ๋อนึกว่าจะมี ใครไม่ได้ใส่กางเกงในลุก
เฮ้ย
ถึงการชี้โอ้ย
ยังไงวะเนี่ยพี่สองคนนี้มาดิ
ไม่ใส่เกงในไม่ได้ไม่ได้
มาดิ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
มานี่เลย
เออได้แล้วได้แล้ว
สองคนเลย
มาหาครูเลยลุก
มาเร็ว
ตรวจหน่อยขอตรวจหน่อยมานี่มานี่
แม่มาไหมเนี่ย ฮะ ไม่มาอ๋อไม่เป็นไร
ไม่ใส่จริง
ไหนครูเช็คก่อนเด้อ
ทำไมไม่ใส่อะลูก
เอา
ของครูโอก็ยืมได้ยืมเกงในครูโอ
เอาทางนั้นเข้าที่ลูก
เอารางวัลเอารางวัลให้ด้วยไม่ใส่เกงในเพื่อนนะครับเพื่อน
เออแสดงว่ามีความซื่อสัตย์ครับ
ใช่เพื่อนเพื่อนล้อวันนี้นะถ้าเล่นกันอย่าดึงเกงในสองคนนะขอสองคนจะดึงเกงกันอย่าดึงลูกอย่าดึง
ครับผม
อาจได้รับรางวัลด้วย เกงในก็ไม่ใส่
จริงๆว่ะ
ไม่ใส่คนนี้ก็ไม่ใส่
มันเป็นไงแล้วไม่ใส่เพราะอะไร
ขอจับหน่อย โอ้โหไม่ใส่จริงๆมันไปไหนเกงในตอนเข้าค่ายเอามาไหม
ไม่ใส่เพราะอะไร
กี่ตัว ห้าตัว
ห้าตัว
อยู่กี่วัน อยู่สามวันอีกสองตัวไปไหน
ฝากมันไปแล้ว
อยู่ค่าย
มาเข้าป่า
อยู่ค่ายสามวัน
อยู่ค่ายนะครับก็เลยมาปล่อยลิงปล่อยข้างวิ่งเข้าป่าไปแล้ว
มีห้าตัว ใครเอาเพื่อนไปใส่อ่ะ
อ้าวขนมครับรับขนม
อ่ะขอหนูรางวัลด้วยซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ไง
เออมีความซื่อสัตย์นะครับ ไปตรงครูนู่น ไปเร็ว
นี่แหละผลของการไม่ใส่กางเกงใน
อ่าแล้วแกนั่งรออะไรกันอ่ะ เขาเข้าที่กันไปแล้ว โอ้
ใครใส่แว่นเอ้าย้าย
อันนี้อาจารย์กุ๊กให้วิ่งสลับกันเนี่ย
วิ่งสลับต้องสลับข้างเอาเร็ว
ห้ามนั่งสีเดิมห้ามนั่งตรงกลาง
ใครใส่แว่นย้ายย้ายลงตุ้ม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 
วิ่งชนกันได้เหรอ
ใครใส่เสื้อสีเหลืองย้าย เสื้อเสื้อ ให้ไวให้ไว
ที่มีสีเหลืองด้วยให้ย้าย เออ แว่นอีกแล้ว
เอาไว้ชนกัน
ใครที่ทาหน้าสีแดงย้าย
เร็ว
แว่นอีกแล้ว ผอมซะมั่ง ดูสิ เอาใครใส่เสื้อสีดำย้าย แว่นอีกแล้ว
เออไม่ย้ายวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งวิ่งห้ามนั่งที่เดิม
เอา ห้ามนั่งที่เดิม ใครใส่รองเท้าสีเหลืองอ่ะสีไอ้ลูกเสือย้าย แว่นอีกแล้ว
ที่แว่นโดนทุกรอบ
โอ้ยเจ็บ
โอ้วิ่งวิ่ง
เอา สนุกสนาน
อ๋อระวังระวังระวัง
โอ้โห
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห ซาเล้งชนสิบล้อซะแล้วมันเรียกประกันเข็มด้วย
สิบล้อคว่ำ
สิบล้อคว่ำไปแล้ว ค่อยๆนะลูก
เอาปรบมือหนึ่งครั้งโอ้ยมีเสียงปรบมือหนึ่งครั้ง เอารัว ดูความพร้อมเราพร้อมมากมากน่ารักนะครับเดี๋ยวเรารอท่านประธาน
อ้าวครับจัดแถวกันดีกว่าจัดแถว หมดจัดแถว กระเถิบตูดไปสองกระดึ๊บ
อ่ะเข้าที่เดิม